ครับ สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ แปดสี่ตัว Channel นะครับเนาะ วันนี้เราจะมาทำนะครับเนาะ ผัดมะเขือยาวนะครับเนาะ มะเขือยาวใส่หมูนะครับเนาะ มะเขือม่วงนะครับเนาะ เราก็ได้ทุบกระเทียมนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ แล้วก็หั่นเนาะ เนื้อหมูนะครับ สันคอหมูนะเนาะ ติดมันหน่อย อร่อยนะครับเนาะ นี่ แล้วก็ซอยมะเขือนะครับเนาะ นี่ครับ หั่นประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็แช่น้ำเกลือนะครับเนาะ เอาเกลือใส่นะครับโรยๆเนาะ แช่น้ำไว้ครับ นี่ครับเนาะ เพื่อไม่ให้เนาะมะเขือมันดำมากนะครับเนาะ เราก็แช่น้ำเกลือไว้นี่เนาะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับเนาะ ประมาณนี้ก็พอนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการผัดกันเลยนะครับเนาะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง โอเคครับ ครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับเนาะ ครับ ตามด้วยกระเทียมใส่ลงไป โอเค ครับ แล้วก็เจียวกระเทียมนะครับให้มันหอมนะครับเนาะ ก็อาจจะมีเสียงวัยรุ่นเนาะ กัดกันหน่อยนึงนะครับเนาะ เพราะว่าได้มะพร้าวคนละลูกนะครับเนาะ นี่ เออ โอเค หอมละ ใส่หมูไปนะ หมูเราก็ใช้หมูครึ่งกิโลนะครับเนาะ ครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอเค รวนหมูให้สุกก่อนนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยครับ เออ ตาออกแสงนะครับเนาะ หมาตาออกแสงนะครับเนาะ <laughs> ครับ รสดีนะครับเนาะ นี่ประมาณครึ่งช้อนนะครับเนาะ ใส่ลงไป น้ำตาลนะครับเนาะ อ่า ใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะครับเนาะ แป้งนัวเนาะ แป้งนัว ผงชูรสเนาะ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดมักเนาะ รสชาติเข้มข้นก็ใส่หลายๆ ซอสปรุงรสนะครับเนาะ หนึ่งช้อนนะครับเนาะ หนึ่งบวงเด้อ ใส่ลงไป อ่ะ น้ำปลานะครับ หนึ่งช้อนนะครับเนาะ ใส่ลงไปก่อนนะครับเนาะ ขาดเหลือเดี๋ยวเราเติมใหม่ได้นะ อย่าจะเค็มเกิน ซอสหอยนะครับเนาะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนใส่ลงไป ผู้ใดมักความเข้มข้นก็เติมอีกหนึ่งช้อนเนาะ หนึ่งบวงเนาะ โอเค นี่อีกหนึ่งช้อนใส่ลงไป คนให้เข้ากันเลยทีนี้ อาจจะเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเนาะ เพราะว่าก็ วันนี้มีวัยรุ่นมาเฝ้านะครับเนาะ อาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะ โอเคเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็ตามด้วยมะเขือเลยนะครับเนาะ ของหน้านะครับเนาะ เสือเพ่นนะครับเนาะ <laughs> นี่นี่อีกตัวหนึ่ง นี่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  อืม อ่า วัยรุ่นกัดกันนะ <laughs> อืม กระโปรงเผากันยากกันกัดวันนี้เอา เออ เอา เออ เอา <laughs> เออ ได้เวลาเนาะ เราใส่มะเขือลงไปแบบนี้ ใส่มะเขือนะครับเนาะ ลงไป อืม ผู้ใดมักใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพา ผู้ใดมักใบสะระแหน่ เอ้ย ใบแมงลักเนาะ ใบผักอีตู่ก็ใส่แล้วหอมคือกันเนาะ แซ่บคือกัน ใบกะเพราก็หอมคือกัน แซ่บคือกันเนาะ ผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะ ที่แบบสบายสบายเลยแบบมีก็ใส่บ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะ โอเค คนให้เข้ากันเลย ผัดมะเขือเนาะ ผัดมะเขือยาวเนาะมื้อนี้เนาะ ผัดมะเขือม่วง ใส่หมู ถ้าเป็นบางคนก็ใส่เป็นหมูสับก็ได้เนาะ หมูสับก็แซ่บคือกัน บางคนก็ใส่เป็นหมูสับนะครับ หมูสับก็อร่อยเหมือนกันนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำนิดนึงเนาะ คนไม่ชอบน้ำก็ไม่ต้องใส่นะครับเนาะ แต่อันนี้ ผมจะชอบน้ำนะครับเนาะ เติมน้ำนิดนึง ให้มะเขือสุกมันเร็วๆหน่อยเนาะ โอเค ครับเนาะ เดี๋ยวเราเติมน้ำไปนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมะเขือก็ออกนะ เดี๋ยวจะเข้มข้นเกินไปเนาะ เราก็เติมน้ำไปนิดนึง โอเค เดี๋ยววันนี้เนาะ แม่ของน้องๆก็จะกลับมาแล้วนะครับเนาะ วันนี้เป็นวันเนาะ วันอะไรในวันนี้ เอาไปผสมพันธุ์ได้ เนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวคอยดูคอกต่อไปเลยนะครับเนาะว่าหน้าตาจะเป็นจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะ อันนี้เนาะ ซื้อมะพร้าวน้ำหอมมานะครับเนาะ กินเนื้อหมดเลยครับเนาะ นี่ บ่ได้บ่ได้ มันคันแข้วเนาะ มันคันแข้วต้องได้กัดในคนแข้วมันก่อน ครับนี่ครับเนาะ ลุกแล้วนะครับเนาะ เตานะครับเนาะ ลักกระโปรงมะพร้าวเนาะ กะลามะพร้าวเนาะ ใส่ไปเนาะ มันจะได้ สุกเร็วๆเนี่ยเนาะ จะควนนิดนึงนะครับเนาะ เราก็ลักกะลามะพร้าวหมานะครับเนาะนี่ กะลามะพร้าวหมาเนาะใส่ลงไปเลยเนาะไฟลุกบุบๆเลย โอเคเนาะน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวเราเตรียมจานเลยนะ เตรียมจานมาใส่เลยนะ ได้ทีแล้วเนาะผัดมะเขือเนาะ ผัดมะเขือใส่หมู โอเค นี่น้องน้ำตาล โน่น ซูโม่ นี่น้ำชา น้ำชานะครับตัวนู้นนะครับเนาะนี่ชมพู่ เขียนบักพร้าวอยู่นี่ซื้อชมพู่เนาะ ในกระโปรงบักพร้าวเนาะกะลามะพร้าวเห็นกันผู้ละอันเนาะ กัดกันคนละอันนะครับเนาะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะมะเขือเรานะครับสุกเรียบร้อยนะอย่าตักใส่จานเลยนะครับเนาะ ได้ที่แล้ว ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับเนาะหน้าตานะครับเนาะชิมก่อนนะครับเนาะ อืมยอด ผัดมะเขือใส่หมูนะครับเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เออ อืมเงียงว่ะ ครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะฝากเพื่อนพี่น้องครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า